วิธีหาไอ้ สายไฟ ABS นะว่ามาจากจากนั้นเท่าไหร่นะตั้งไป ตั้งไฟแบตเตอรี่ครับห้ามเกินยี่สิบแล้วก็วัดดูสายเนี่ยว่าจะได้มา มันจะมีสายสีฟ้าเส้นหนึ่งสีม่วงเส้นหนึ่งนะ เดี๋ยววัดดูสายสีฟ้าครับ ไอ้นี่สายสีเทาครับสีเทาเป็นเป็นไฟบวก ไอ้สายสีขาวเป็นลบนะตัวนี้นะของ Ford นะ Ford สองจุดสอง
Ranger
Ford Ranger เพลงสองเดี๋ยวดู ไฟไม่สว่างเดี๋ยวหาไฟก่อน สว่างไหมเนี่ย เอาซื้อไฟ สองนี่สองนี่ สองสายสีนี่ก่อนนี่สองเนี่ยสอง เอาไปใช้สองนี่ด้วยนะ วัดสายสีฟ้านะเอาสองนี่ ไม่ขึ้นนะครับ สองนี่สองนี่ เออ ไม่ขึ้นเอาสองตัวนี้ทีหนึ่งเอาเอากล้องสองนี่นี่ เดี๋ยววัดสายสีม่วงนะครับ สายสีม่วงนะสองนี่นะ ขึ้นแล้วครับไฟมาประมาณ หายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่ อืม เอาหายไปเออมาแล้วนะไฟมาประมาณสองโวลต์กว่าๆครับ มันห้ามเกินห้าโวลต์อะไฟมาจากนู้นนะ วิธีหาไอ้ สัญญาณไฟ ABS ดี ซี นะตั้งยี่สิบโวลต์แล้ว เดี๋ยวดูสายสายดินนี้มันจะเข้าไหม เพราะนี้ไม่เข้าเพราะเราไม่ได้ต่อดินนั้นเออ เราไม่ได้ต่อดินนั้น สายสีม่วงครับมา ยี่สิบอันนี้ดินไหม เนี่ยมาแล้วครับดิน สองเนี่ยเฟงสองนี่นี่สองสองตรงตรงเนี่ยตรงนี้ วัดสายสีม่วงนะขั้วบวกขั้วลบอันนี้ ไฟมันจะขึ้นแล้วครับประมาณเดี๋ยวนะหล่น ประมาณสองโวลต์กว่า ไม่ขึ้นเว้ยไม่เข้ารู ประมาณสองโวลต์กว่าไฟ ไฟไฟมาประมาณสองโวลต์ครับเลี้ยงตัวนี้นะ สายสีม่วงนะ สีม่วงไฟบวกมา สายสีม่วงจะมาหาสายสีเทาอันนี้นะสีเทา เนี่ย ในปลั๊กมันในปลั๊กตัวนี้สายสีม่วง นี่ สีม่วงครับสายสีเทา จับไว้ เดี๋ยวเสียบไปก่อน สายสีม่วงสีเทาเนาะ เสียบเข้าไปก่อน ขึ้นเต็มเลย ใครเห็นกูเสียบตัวนี้มึงโดนด่าแน่งานนี้ อืม ไฟมันสายสีเทาครับตัวนี้นะ สีเทาคือเส้นนี้สีเทา ต่อยังไงวะเนี่ยคิดไม่ออก โอ้ตัดต่อเลยดีกว่าง่ายดีกว่า ปลั๊กเอา โอ้มีคนเล่นอยู่เล็ก สายสีเทา สีเทาอยู่ข้างนี้นะ อยู่ขวามือถ้ามันปลั๊กนี้นะ หนึ่ง นะ จำอยู่ขวามือนะสายสีเทา สายไฟนะสีม่วงส่องไปใกล้หน่อย อย่างนี้นะขวามือ จำไว้อยู่ข้างขวามือครับเสียบปลั๊กเข้าไปเลย ที่จำแบบง่ายๆถอดมาเลย ถอดมาแล้ว อยู่ขวามือนะมองเห็นไหมนี่ มองในโทรศัพท์เห็นไหม นะ นี่มองเนี่ยอยู่ขวามือนะถ้าหันมางี้มันจะมันจะขั้วที่หนึ่งกับนี่ นี่หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองนะต้องมีดูไวริ่งไดแกรมนะ เนี่ยหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองถ้าอยู่นี่อยู่ขวามือขวามืองี้นะจำไว้เร็วขวามือ จำง่ายๆขวามือเงี้ยเสียบเข้าไป ที่เราหาไม่เจอเรื่องอย่างนี้แหละ ช่างโบราณ เนี่ย สีเทา เทาไฟเออ กดนี่นะกดดึงออกอยู่ขวามือจำไว้ว่าขวามือ เอ้ยไม่ใช่ เออ ต้องหงายเข้าดิ เทาเสียบ ถ้ามองข้างนี้อยู่ข้างซ้ายนะถ้ามองข้างนี้นะข้างซ้าย ดึงมาดีกว่า ตัวนี้ซ้ายวะ โอ้แต่ปลั๊กนี้อยู่บนมันจะอยู่ทางนี้นะ ไฟเนี่ยอยู่นี่นะ นี่ตัวนี้นะดูตัวนี้นะเดี๋ยวผิดอีกเออเมื่อกี้ผิดก็ได้ นี่ถูก มามามาเดี๋ยวจับผิด เมื่อกี้บอกผิดครับอยู่งี้นะ สายสีเทามันจะอยู่ข้างซ้ายครับอยู่นี่ซ้ายมือนะครับซ้ายครับเมื่อกี้บอกขวาบอกผิดเมื่อกี้ ซ้ายมือกับซ้ายซ้าย นี่นะอย่างนี้นะ เออ ถ้าหันมาอย่างนี้จะอยู่ขวาครับหันมาอย่างนี้อยู่ขวาถ้าหันอย่างนี้นะถ้าหันอย่างนี้ขวา ถ้าไปนี่อยู่ซ้ายด้านนี้ตัวนี้นะซ้ายสีเทานะไฟ จากสายสีม่วงนะครับ สีม่วงสีม่วงไฟอันนี้สีฟ้าดินไอ้ไฟมานี่ อันนี้วัดอันนี้ต้องได้ประมาณสองโวลต์กว่านะตัวนี้นะ สายสีม่วงนะวัดอันนี้สองโวลต์กว่าอันนี้ไม่เสียวัดแล้วได้ประมาณสิบสองโอห์มอ่ะ นี่ไฟนี่วิธีแก้ถ้าสายมันขาดหมดหาไม่เจอ ไปถอดดูล้ออีกข้างหนึ่งอะถ้าเราไม่รู้นะถอดดูล้อข้างซ้ายครับเหมือนกัน อืมจะมีอย่างเงี้ย ไปบวกข้างนี้ครับนี่ โอเคจบแล้ว